จากพระเอกไฮโซน้องโตโตอภิวัฒน์เทียนพันธ์พระเอกหนึ่งใน ทีมงาน นาตยาเทียนพันธ์ครับและฉากนี้พาท่านพบได้สัมผัสนางเอกสาว น้องนุกวิรการ และติดตามมาด้วยศิลปินดาราดาวตลกรับเชิญ จากรายการ The Comedy รายศิลปินในเครือสังกัดของเทพบุตรสุดที่รัก นัตตี้เดอะคอมเมเดี้ยนครับวันนี้เป็นดารารับเชิญด้วยพิเศษสุดกับทางคณะท่านเจ้าภาพครับ น้องนุกวิรการและน้องนัตตี้เดอะคอมเมเดี้ยน
ยามเช้า สดชื่น ชมธรรมชาติ อาทิตย์เริ่มสาดแสงส่อง ทั่ว ทุกที่เป็นสีทอง แม่งามเรืองรอง มากหลายแม่สวยสด หมดทุกสิ่ง แม่สวยจริงจริง ถูกใจ